บ้านหลังเก่า หวนธนากร กว่าจะรวยเคยลำบาก กลางวันเรียนหนังสือการคืนทำงานในผับ บ้านหลังใหม่ น้องสไปร์ ศุกลวัฒน์ ใฝ่ดีไม่คิดนอกลู่นอกทางอายุ 13 ทำงานหาเงินเป็นเสาหลักแทนพ่อ เรียกว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อเป็นเสาหลักให้ครอบครัวตั้งแต่ 16 แต่ไม่เคยทอดทิ้งการเรียนแม้แต่น้อย แถมยังทั้งเรียนและทำงานควบคู่กันได้อย่างดี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กน้อยที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆสำหรับน้องสไปร์ ผู้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ หลังจากที่เพลง ทน ที่ร้องร่วมกับพี่ชายคนสนิทอย่างกายจีจีเกกีจีทะยานไปติดชาร์ตบิลบอร์ดโกลบอลอันดับที่ 89 จากบรรดาเพลงฮิตทั่วโลก ซึ่งอย่างที่ทราบกันมาบ้างแล้วว่าชีวิตของน้องสไปร์ก่อนหน้านี้เรียกว่าลำบากมากๆ โดยช่วงที่คุณแม่ของน้องสไปร์ยังไม่ได้ไปทำงานประจำที่โรงพยาบาล น้องสไปร์ก็จะคอยไปขายข้าวโพดคั่วตามงานวัดเพื่อหาเงินมาช่วยครอบครัวก่อนหน้านี้น้องสไปร์และครอบครัวอาศัยอยู่ที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวจะมีน้ำทะลักเข้ามาในตัวบ้านอยู่ตลอดเวลาหากวันไหนมีฝนตกหนัก เนื่องจากบ้านเป็นพื้นต่ำปกติเวลานอน น้องสไปร์จะนอนที่พื้นข้างล่างกับคุณพ่อ และให้คุณแม่กับน้องนอนบนที่นอนบางคืนนอนนอนอยู่ตื่นขึ้นมาก็ปิดบ้าน ก็เต็มไปด้วยน้ำแล้ว ซึ่งครั้งหนึ่งน้องสไปร์เองก็เคยโดนตะขายูตัวใหญ่เข้าที่คอมาแล้ว ซึ่งกรณีน้ำทะลักเข้าบ้านก็ยังมีอยู่บ้าง หากวันไหนฝนตกลงมาหนักมาก ฮ่าฮ่า โดยคุณปู่ก็ได้มีการแก้ปัญหาเบื้องต้น โดยการทำพื้นให้สูงขึ้น ทั้งนี้เป้าหมายสำคัญของการทุ่มเททำงานของน้องสไปร์คือหวังอยากดูแลครอบครัว และเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหม่ให้ทุกคนได้อยู่ ซึ่งตอนนี้เขาได้ซื้อบ้านหลังแรกของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดสไปร์ได้เผยภาพบ้านเก่าของตัวเอง และบ้านหลังใหม่ใน Facebook พร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่ครับกับบ้านหลังใหม่ และในอินสตาแกรมของสไปร์ก็ได้มีการเผยภาพตัวเองขณะอยู่บนบ้านหลังใหม่ ด้วยไม่นานหลังจากที่สไปร์ได้ลงภาพบ้านก็มีหลายคนเข้ามาร่วมยินดี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กหนุ่มที่ทั้งเก่ง และกตัญญูมากๆ เพราะก่อนที่เขาจะได้เข้ามาประกวดรายการแข่งขันแรปเปอร์นั้นน้องสไปร์เคยลากรองเท้าแตะเข้าสตูเวิร์กพอยต์เพื่อไปแสดงความสามารถในรายการดังจนได้รับรางวัลมาเป็นที่นอนใหม่ หลังจากที่น้องสไปร์ได้เล่าว่าต้องนอนจมน้ำขังมาหลายต่อหลายครั้ง เรียกว่าเป็นเด็กที่น่ารักและกตัญญูมากๆ ไม่แปลกใจ เลยค่ะว่าทำไมน้องสไปร์ถึงได้ประสบความสำเร็จไวขนาดนี้เพราะความดีที่น้องทำนี่เองค่ะ